Morning โอ้โหพี่สอง
Morning
morning เลยมาถึงเสียงหายเลยเออเช้าเช้าอย่างนี้ตอนนี้ครับผมเราอยู่กันที่พัทลุงเออ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องเวฟสวยมากเลิศมากตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณวันนี้
เป็นไงพี่สอง เออ ตรงนี้เป็นพื้นที่สำคัญพื้นที่ท่องเที่ยวของพัทลุงเลยเป็นสะพานที่มีชื่อเรียกสะพานเอกชัยจริงๆคือสะพานเฉลิมพระเกียรติเชื่อมต่อพัทลุงกับสงขลาครับผมด้านขวามือที่เราเห็นอยู่ฝั่งนี้ครับพี่สองจะเป็นส่วนของทะเลน้อยฝั่งนู้นเป็นส่วนของต้นของทะเลสาบสงขลาเลยเออ
อืม สวยมาก อ่าสวยงามมากน้องเวฟ
อ่าถ้าเราข้ามมาฝั่งนี้จะเห็นพวก
อ่า
นกน้ำเพลินตาพื้นที่นี้เรียกนกน้ำเพลินตาเนี่ยเป็นคำขืวัญของจากพัทลุงเลยเพราะว่ามีนกน้ำหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบสงขลาหรือเป็นทะเลน้อยของเราเป็น
อ ม อืม อืม
unseen อีกหนึ่งที่ที่ต้องมาดู
ห้ามพลาดเด็ดขาด
ที่นี่นะครับพี่สองบอกเลยว่าต้องมาแต่เช้าเพราะมาแต่เช้าได้หลายอย่าง
อืม
ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ฟังเสียงนกได้ดูควายได้ดูนักท่องเที่ยวที่กำลังท่องเที่ยวล่องเรือผ่านไปผ่านมาบอกเลยว่าสดชื่นทั้งบรรยากาศทั้งอารมณ์พี่สองพร้อมที่จะไปดูกับพวกเรายัง
พร้อมแล้วค่ะอยากถ่ายรูปมากๆสวยมาก
อ่า ไปถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้ครับผมพี่สองเราอยู่กันจุดที่เรียกว่าต้องห้ามพลาด
ต้องมาเช็คอินให้ได้อืม
ต้องมาเช็คอินจุดนี้เป็นจุดที่ต้องห้ามพลาดเลยบริเวณนี้ครับผมคือบริเวณของปากคลองปากประ
อืม
จุดที่ไปจรดกับทะเลสาบสงขลาพี่สองจุดนี้ที่สำคัญเลยก็คือมีวิวยอใช่ว่าวิวยอนะครับผมเป็นพื้นที่วิวยอใช่
อื มเขาเรียกวิวยอเพราะว่าเพราะว่าอะไร
เพราะมีจำนวนยอนะครับผมที่อยู่ตรงปากน้ำเนี่ยเยอะมากนะครับผมเป็นทั้งยอที่อยู่ติดกับฝั่งแล้วก็ยอที่อยู่ลอยอยู่กลางแม่น้ำเลยจุดนี้สวยมากยิ่งถ้ามาตอนเช้าเนี่ยจะยิ่งสวยกว่านี้
อืม อ๋อ
เขาบอกว่าอยู่ปากประหากินง่าย
อืม
แค่ออกมาหลังบ้านยกยอก็ได้ปลาไปทอดแล้วพี่
เออก็จริงเนาะ
เออ สดไม่มีอดเลยที่นี่ครับผม
ยกมาปุ๊บกินปั๊บ
ว่าแล้วกินเลยพื้นที่เนี้ยครับผมเป็นพื้นที่ประมงที่บังเอิญทำท่องเที่ยวเป็นนิดนึงอ่าหรือพื้นที่ท่องเที่ยวบังเอิญทำประมงเป็นนิดนึง
เขามีการเขามีการปรับตัวมากขึ้นเนาะจริงๆแล้วก็เป็นพี่ว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยเนาะ
ใช่ครับผมอืม ใช่ครับผมเป็นการท่องเที่ยวเชิงรักที่พัทลุงกำลังสนับสนุนอยู่และอย่างหนึ่งครับชาวบ้านที่นี่ถ้าปลาตัวเล็กเนี่ยจะปล่อยกลับแม่น้ำถือว่าเป็นการประมงที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยครับผมนี่บอกเลย
อืม อืม ใครที่อยากมาท่องเที่ยวก็แวะมาได้นะคะนอกจากคุณจะเห็นบรรยากาศธรรมชาติที่มันสดชื่นมากๆเห็นวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วคุณสามารถมาเรียนรู้วิถีชุมชนแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศตาม
ครับผม ใช่
ร้านอาหารที่ชาวบ้านเขาทำเอาไว้ได้ด้วยนะคะก็มา
เออ ครับผมใครอยากลองยกยอครับผมมาที่พัทลุงครับผมวันนี้เราพร้อมรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว พี่สอง
สวัสดีค่ะ
เราแอบแวะข้างทาง เมื่อกี้เพราะว่าเราจะ ให้คุณแม่เขาช่วยยกยอให้อ่าเดี๋ยวคุณแม่ก็จะยกยอให้พวกเราดูครับผม
คืนเลยอะใช่ไหมเวฟยกยอปอปั้นปะ
เออ ยกยอไม่ใช่ไม่ใช่นี่แล้วมันก็จะยกขึ้น
อ๋อ
ฟุบฟุบฟุบแล้วมือเขาจะใช้สวิงมันตักขึ้นมาเออ
อ๋อ
มีด้วย ปลากระด
ปลากระดีค่ะ
ี เออ
ปลากระดีนี่ที่ใช้ทำปลาร้าอะไรอย่างงี้ไหมมิ
ใช่ใช่ใช่พี่สอง
คนพัทลุงก็น่ารักมากคุณคือเราก็เดินดุ่มๆมาด้วยความเห็นยอแล้วก็
เออ ใช่
ขอให้หน่าเศร้ายอกไก่เราเล่สักรอบหนึ่งได้เลย
เออ บอกแล้วว่าคุณพัทลุงนี่เขาเป็นมิตรใช
คือคุณคิดดู
่
อยู่ๆเป็นใครก็ไม่รู้แล้วก็เดินเข้าไป
แล้วก็บอกว่าช่วยยกยอให้หน่อยได้ไหมครับคุณแม่เขาก็บอกว่าได้ลูกได้อ่าคุณแม่บอกว่าถ้ามาตั้งแต่เช้าหมอกอ่ารู้จักหัวเช้าหมอกไหมพี่สอง
เออ หัวเช้ามองเช้ามาก
เช้ามากที่ยังมีหมอกอยู่เลยอ่ะ ถ้ามาตั้งแต่หัวเช้าหมอกเนี่ย นกสวยกว่านี้อีก อุ้ยมีแก๊งนักปั่นด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เราก็จะมีนักท่องเที่ยวมีคนมาปั่นจักรยานออกกำลังกายตลอดเวลานะคะ
เออ ใช่ครับผมพี่สองไปเดี๋ยวจะไปดูอีกจุดหนึ่งกันเลยไปพี่สองไป เฮ้ย item อะไรเนี่ย
ตอนนี้รายการของเรามีหมวกแล้วนะคะทุกค
เออ
น Limited Edition นะเฉพาะรายการนี้เลยเท่านั้นถูกต้องค่ะนั่นก็คือสถานีเพื่อนสนิทเพื่อสุขภาวะสสสนี่เขามีซองสีสีกรมอันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะใครที่อยากได้จะต้องติดตามรายการ
เป็นไอเป็น item ใหม่ด้วยนะ เออ
The View Weekly ที่นี่ประเทศไทยเอาไว้นะคะเพราะว่าเราจะแจกให้กับผู้ชมที่เข้ามาร่วมสนุกกับเราค่ะเจอกัน
เออจัดการ อีกหนึ่งกิจกรรมครับผมที่มาพัทลุงแล้วพลาดไม่ได้นั่นคือการมาเรียนรู้หัตถกรรมกระจูดครับวันนี้อยู่ที่วิสาหกิจหัตถกรรมกระจูดวันนี้ครับผมซึ่งเป็นวิสาหกิจที่เข้มแข็งมากๆเพราะมีการส่งต่อจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะครับผมและสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับไปสู่ระดับสากลได้เราต้องมาเรียนรู้กันว่าทำยังไงที่กระจูดพัทลุงถึงไปสู่สากลได้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไม
สวัสดีค่ะ
หน้าคุณคุณ
หน้าคุ้นจังเลยอ่ะ
พี่แอบมาซุ่มอยู่ค่ะน้องเวฟ
เอ อเป็นไงครับพี่สองทำเป็นสักลายหรือยัง
คือ เออพี่ว่าน่าจะยากต้องอยู่ที่นี่สามวันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยกว่าจะออกมาได้เขาใช้ความประณีตมากๆแล้วแอบฟังมาเขาบอกว่ากว่าจะมาเป็นเส้น
เออ
เส้น
อันเนี้ยหนึ่งเส้นเนี่ยเขามีเรื่องราวอ่
อ่า
อา
าอยาก่รู้อยากรู้
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องถามกูรูครับผมพี่เชี่ยวชาญพี่หญิงสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ
พี่หญิงเป็นใครแนะนำตัวให้กับผู้ชมรู้จักหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะชื่อหญิงณัฐศรีเส้งงวดนะคะเป็นนักออกแบบและก็ฝ่ายการตลาดของวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกระจูดวันนี้ค่ะ
นี่คือคนที่ทำให้กระจูดวันนี้เนี่ยไปถึงระดับนานาชาติเราเริ่มต้นการเริ่มต้นของวิสาหกิจนะครับเริ่มต้นมาอย่างไงครับผมของกระจูดวันนี้
ตั้งแต่ตั้งแต่จุดเริ่มเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณสมเด็จพระพันปีท่านนะคะที่ท่านเสด็จที่หัวป่าเขียวที่พัทลุงแล้วก็คุณแม่ค่ะได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านแล้วก็ตอนหลังก็ผันตัวเองเป็นวิทยากรค่ะสอนคนที่จังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดข้างเคียงแล้วก็รวมตัวกับสมาชิกในชุมชนสร้างเป็นกลุ่มตั้งชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาค่ะตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เลยยี่สิบปีมาแล้วยี่สิบ
เลย
สี่สิบสองนี่ก็คือก่อนหนูอีกนะ
ห้าปีแล้ว แล้วระยะเวลาที่ผ่านมาครับผมแล้วเป็นช่วงไหนที่ปรับเปลี่ยนยังไงเพราะผมผมรู้จักผมเป็นคนพัทลุงเออ
ค่ะค่ะ
รู้จักกระจูดอยู่แล้วเพราะเรานั่งอยู่บนเสื่อทุกวัน
ใช่ใช่
แต่กระจูดที่เป็นเสื่อทุกวันนี้ครับผมกลายเป็นกระเป๋าแล้วกลายเป็นนานาชาติได้ยังไง
ก็มีการพัฒนานะคะตั้งแต่พี่หญิงนะคะแล้วก็นัทก็จะมีน้องชายอีกคนหนึ่งชื่อมนัตพงษ์เส้งงัวนะคะนัทจบโทศิลปากรด้านออกแบบ
อ๋อ
แล้วก็กลับมาที่กลุ่มกลับมาอยู่กับคุณแม่ค่ะแล้วก็มาร่วมกันช่วยกันพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ product แล้วก็ช่วยกันทำการตลาดค่ะ
มีอย่างหนึ่งที่อยากรู้มากๆค่ะน้องเวฟพี่หญิงคะเห็นลวดลายเยอะมากเลยที่นี่เนี่ยอะไรที่เป็นแบบลาย signature โดดเด่นหรือว่าผลิตภัณฑ์แบบไหนที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ขายดีสุดๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นแล้วก็ลวดลายที่โดดเด่นของเรานะคะลวดลายทั้งหมดที่มีค่ะเป็นลายเฉพาะที่ออกแบบโดยลายกราฟิกคุณแม่วันนี้เส้งง่วนนะคะเป็นครูช่างของศูนย์ศิลปาชีพระหว่างประเทศด้านการแกะลวดลาย
โอ
จากลายภาพลายกราฟิกได้ค่ะแล้วก็ส่งต่อถ่ายทอดให้กับสมาชิกทำ
้ แน่นอนว่าวัยเก่าเนี่ยถูกใจอยู่แล้วแต่การจะเข้าไปตีตลาดวัยรุ่นแล้วก็ทำให้นานาชาติรู้จักเนี่ยยากไหมครับผมตอนเริ่มต้น
ณจุดเริ่มนะคะก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะททท.เราได้รับการโปรโมทของการท่องเที่ยวของประเทศไทยทั้งในและก็ต่างประเทศแหละค่ะทั่วโลกเลยนะคะให้รู้จักอาหัตถกรรมดีไซน์กระจูดพัทลุงบ้านเรา product ที่ขายดีสุดณปัจจุบันนะคะก็จะเป็นกระเป๋าค่ะกระจูดดีไซน์
อื
อืม
ม
ซึ่งจะมีวางขายตามห้างชั้นนำต่างๆของประเทศไทยนะคะก็จะเป็นเซ็นทรัลค่ะพารากอนไอคอนสยามแอมโพเรียมแล้วก็ล่าสุดก็ ห้างเกสรค่ะ
อ
โอื
ม้
สุดยอดเลยครับผม
คือแค่มานั่งทำกันก็จะเห็นว่ามีพี่ๆคือก็เป็นคนในพื้นที่หมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นสมาสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดมีร้อยกว่าครัวเรือนค่ะจริงๆแล้วทุกคนมีส่วนร่วมนะคะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันในการคิดร่วมกันในการพัฒนาทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
พี่หญิงครับผมนอกจากมีกระจูดแล้วที่นี่ยังมีอะไรอีกบ้างครับผม
ค่ะ ที่นี่นะคะเรายังมีโฮมสเตย์ค่ะสำหรับไว้ต้อนรับลูกค้าซึ่งโฮมสเตย์ของเรานะคะด้านในจะตกแต่งดีไซน์ด้วยกระจูดทั้งหมดแล้วก็มีกระเป๋าที่ระลึกจากชุมชนของเรานะคะให้ห้องละหนึ่งใบค่ะคือรับรองความประทับใจค่ะถ้ามาที่นี่แล้วก็เราจะมีกิจกรรมให้ลูกค้านะคะก็คือสามารถร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปกับแม่แม่ยายๆป้าป้าเป็นชิ้นงานกลับบ้านได้เองวันนี้น้องมาแล้วร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปได้เลยค่ะแล้วก็พี่
โอ้
เชิญทั้งสองคน
หนูว่าวันนี้ไม่ได้กลับแน่นอน
พักโฮมสเตย์ที่นี่
เออเราต้องอยู่กันประมาณสามวันค่ะ
สาม
ยินดี
พี่เพราะว่า
วันสามคืน
ยินดี
ต้องใช้เวลาในการทอนะคะ
ดูแลอย่างดีเลยแล้วก็มีมีทริปนะคะแนะนำที่ท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงชุมชนกันกับที่นี่นะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เป็นโซนพนังตุงละแวกนี้น้องๆนะคะจะได้ไปสัมผัสเรียนรู้วิถีของอีกกลุ่มซึ่งมันเชื่อมโยงกัน
อืมน่าสนใจมากเลยครับผม
ค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้างครับผมพี่สอง
ยอมใจคนพัทลุงจริงๆค่ะคุณขาคือมันฝึกกันได้นะแต่มันเป็นทักษะแล้วก็มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญจริงๆเนาะกว่าจะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์อันสร้างสรรค์หนึ่งชิ้นนะคะ
ยังไงเอ่ย อืม จริง
แล้วตอนนี้คือถ้าใครทำได้อะก็เอาไปเลยเหมือนน้องเวฟเนี่ยทำได้ก็ทำต่อไปแต่เหมือนหนูทำไม่ไหวเลยค่ะพี่มีของ
ทำไม่ได้เป็นไง ทำต่อ อ่า
รางวัลปลอบใจอ่า
เออ
เขาบอกว่าถ้าใครทำไม่ได้เรามีของรางวัลปลอบใจ
มีพัด เป็นรางวัลปลอบใจเออ
เออขอบคุณค่ะ
รับก่อนเลย
อีกนิดนึงค่ะพี่หญิงสุดท้ายก่อนที่เราจะไปก็คือเราจะต้องมีการทิ้งช่องทางไว้ให้คนที่สนใจนะคะต้องติดตามหรือว่าติดต่อช่องทางไหนบ้างคะ
สามารถสั่งผ่านเพจของวานิครับได้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นช่องทางออนไลน์ก็คือ สามารถโทรเข้าเบอร์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ค่ะ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า ค่ะ
ตอนนี้เงินในกระเป๋ามันสั่นแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวสองกับเวฟนะคะขอตัวนะคะไปช้อปปิ้งไปเดินชมก่อนนะคะ
ใช่ครับผม อืม ไปกันเลยครับผมพี่สองไปช้อปปิ้งเลย
ดีค่ะ
สวัสดีครับโซนที่เขาแบบขายของช้อปปิ้ง ได้เลยไปดูพี่สอง
เออจัดไปค่ะขอบคุณค่ะ
เออทางนี้เลยพี่สอง
สวยมากเขามี่แบบรางวงรางวัลด้วยโอ้ยไม่ไปนี้เลย
นี เออ ยังไงไปนี้ มาถึงภาคใต้ทั้งทีพี่สองคุยกันสองสามจังหวัดไม่ได้ต้องคุยกันหลายๆจังหวัดหน่อยวันนี้มีเพื่อนเราอีกหนึ่งคนครับพี่สองที่ส่งตรงจากจังหวัดสตูลเลยครับผมสวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอาร์ตเอ
ครับสวัสดีครับพี่เวสสวัสดีครับ
ชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวหน่อย
อ
ครับสวัสดีครับอาร์ตครับณภัทร เรืองณัฐกรครับเป็นตัวแทนเยาวชนจากจังหวัดสตูลครับที่ขับเคลื่อนงานด้านสังคมในพื้นที่นั่นเองครับผม
เออไม่ธรรมดานะ
เอ อ สตูลปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับผมพี่เอออัปเดตหน่อยเพราะเคยไปสตูลมาสองสามปีมาแล้วไม่ได้ค่อยได้ไปเลย
อัปเดตกันหน่อยเออ
ครับถ้าพูดถึงในเชิงพื้นที่แล้วก็ในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับหลังจากสถานการณ์โควิดมาแล้วเนี่ยนะครับสตูลเนี่ยซบเซาอย่างมากครับรวมถึงสถานการณ์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำกระท่อมก็เป็นอีกหนึ่งในปัญหาสำคัญของสตูลนั่นเอง
อืม โอ้มันเป็นยังไงคะเรื่องน้ำกระท่อมในจังหวัดสตูล
โอ้
ปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่จังหวัดสตูลนะครับมีการขายน้ำกระท่อมนะครับเป็นหน้าร้านเป็นเชลฟ์เป็นต่างๆเนี่ยเยอะมากครับ
อืม
แล้วลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายเขาจะขายคนคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษเลย
โดยส่วนใหญ่ครับจะเป็นกลุ่มเยาวชนครับกลุ่มเยาวชนืที่มีอายุระหว่าง
อ ม
สิบสามถึงสิบแปด ปีครับก็เป็นด้วยความที่สตูลเนี่ยมีโรงเรียนอาชีวะด้วยแล้วก็มี
โอ้โห
อืม
โรงเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับก็เลยเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของการซื้อน้ำกระท่อมแล้วก็พบเห็นได้ครับในโรงเรียนในบางสถานศึกษาที่มีการค้าขายภายในโรงเรียนด้วย
อืม
โอ้โห
ครับ
อืมก็คือแบบเข้า
มีคนไปขายในโรงเรียนเลย
อันนี้คือจากประสบการณ์ตรง
ถึงง่ายมากเลยใช่ไหมฟังอ่ะจากเดิมเราก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวอยู่แล้วนะยิ่งฟังน้องอาร์ตเล่ามายิ่งรู้เลยว่าปัญหามันเป็นเรื่องที่แบบซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมพี่สอง ใช่ใช่
และแบบนี้ค่ะสำหรับน้องอาร์ตในฐานะของเยาวชนผู้ขับเคลื่อนงานน้องอาร์ตมีแนวทางในการทำงานอย่างไรบ้างคะ
อืม
ในส่วนที่อาร์ตที่ทำอยู่เนี่ยนะครับก็คือเป็นการสร้างพื้นที่ในชุมชนนะครับก็ได้มีการใช้ วันสำคัญต่างๆของศาสนาอิสลามอาทิเช่นวัน ฮรายอ วันอีดิลอัฎฮาวันอีดิลฟิตรี
อืม
แล้วก็วันรอมฎอนนะครับในการที่จะให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยมาร่วมกันทำจิตอาสา ร่วมกันสร้างเวทีเพื่อแสดงในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่อาร์ตเนี่ยมีแผนที่อยากจะใช้เวทีตรงนี้แหละครับให้ขยายต่อให้เป็นทั่วทั้งจังหวัด อันนี้เป็น
อืม
อืม
เป้าหมายหลักของอาร์ตเองที่อาร์ตอยากทำมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยอาร์ตได้ได้ทำในพื้นที่เล็กๆเป็นพื้นที่
อืม
อืม
ชุมชนบ้านหัวทางในเขตตำบลพิมานนั่นเอง
อ
อ่
ใช่
ื
า
มเอาจริงแบบแค่เริ่มต้นก็ดีกว่าไม่เริ่มค่ะเพราะว่าถ้าน้องอาร์ตไม่เริ่มทำในวันนี้เนี่ย
ถูกต้องพี่สอง อืม
เยาวชนอีกมากมายก็อาจจะหลงผิดเข้าไปยุ่งกับน้ำกระท่อมและสารเสพติดมากกว่านี้ก็ได้จริงไหมคะน้องเวฟ
จริงครับผมพี่สองแล้วในมุมของอาร์ตเองครับผมจากการจัดกิจกรรมมาเนี่ยเกิดผลยังไงขึ้นบ้างครับผมสำหรับเด็กๆในพื้นที่
ผมได้รับเสียงตอบรับจากเด็กและเยาวชนเยอะแยะมากมายครับมีน้องๆนะครับได้มาถามกับตัวของอาร์ตเองนะครับว่ามีกิจกรรมแบบนี้อีกบ้างไหมอยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้ทุกอาทิตย์เลยเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาถามหาพื้นที่ครับแต่รอเพียงแค่หน่วยงานรอเพียงแค่ผู้ใหญ่ครับที่จะเข้าไปทำพื้นที่ให้เขาได้มีสถานที่มีสเปซที่จะแสดงออกในเรื่องต่างๆนั่นเอง
อืม อืม อืม
ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนได้ยินแล้วนะคะก็สามารถติดต่อน้องอาร์ตไปได้เลยเข้าไปที่จังหวัดสตูลได้เลยนะคะเพราะว่าเยาวชนสตูลเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือค่ะสุดท้ายค่ะน้องอาร์ตฝากอะไรสักนิดถึงเพื่อนเยาวชนที่กำลังหลงผิดหรือคิดอยากจะลองน้ำกระท่อมสักนิดนึงค่ะ
ใช่ครับผม อืม สุดๆเลยครับผม อืม เออ
ครับฝากถึงเพื่อนๆเยาวชนนะครับหากท่านนะครับรักตัวเองไม่ว่าจะคิดหรือไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะกินอะไรก็ขอให้ห่างไกลจากยาเสพติดทุกชนิดนะครับ
อืม
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณอาร์ตมากเลยที่มาช่วยแลกเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็หวังว่ากิจกรรมของอาร์ตเนี่ยจะเติบโตได้รับการสนับสนุนอย่างดีครับผมขอบคุณมาก
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณมาก
มากค่
ขอบคุณคร
ครับ
ั
ะ
บ